สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ค่ะ เป็นกล้องตัวนี้นะคะ เราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station นะคะ Precision จี ที สองศูนย์ห้า ตัวนี้นะคะกำลังขยายนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ เท่าค่ะ ระยะการส่องนะคะ จะอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรค่ะ ขนาดความกว้างของภาพนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง องศา สามสิบ ลิปดาค่ะ วัดระยะได้ที่ สี่ร้อย เมตรนะคะ วัดระยะกับปริซึมหนึ่งดวงนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรค่ะ วัดระยะกับเบ้าปริซึมสองดวงนะคะ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เมตรค่ะ แสดงมุมราบและมุมดิ่งได้ หนึ่ง ฟิลิปดานะคะ ไม่เกิน สอง ฟิลิปดาค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ จะเป็น แอล อี ดี สอง หน้าจอนะคะ ค่ะ จะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ อยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ตัวกล้องนะคะจะเป็นโครงสร้างแบบกันฝุ่นกันน้ำนะคะ ไอ พี ห้าสิบสี่ ค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ สามารถบันทึกข้อมูลได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ข้อมูลค่ะ สามารถเชื่อมต่อสายดาวน์โหลด และก็ถ่ายโอนข้อมูลระหว่างกล้องกับตัวคอมพิวเตอร์ได้นะคะ หรือว่าจากตัวคอมพิวเตอร์ไปสู่กล้องได้ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ตัวกล้องนะคะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราค่ะ ตั้งอยู่ในโครงการบิสโซ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าสี่สอง นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาร่วมสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ที่ แอส ไอ เก้าเก้าแปด ขีด พี หนึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ